มื้อแลงนี่เจียนเฮ็ดแกงผักห่ม เก็บผักห่มลูกส่วนมานี่กำลังลูกส่วนมาเบิ่งเสื้อผ้านี่ดูนี่ อวยบ่อวยนี่ <laughs> เสื้อปุ๋ยมา เก็บผักมามาคำนิดหนึ่ง เฮ็ดมื้อซ้ายมันฮ้อนเก็บมื้อแลงเฮ็ดมื้อแลงแล้วมันม่วน ก็ยังง่ายๆแกงผักห่มแกงใส่ปลาแดกนี่แหละ เกลือสักนิดหนึ่ง เมื่อเขาใส่ปลาแดกมันยันเค็มแกงผักห่มใส่ปลาแห้ง แกงลาวเขามันก็ตำแจ่วอันหัวโป๊กกับตึง พาผักบัวสักนิดหนึ่ง มะเผ็ดจะง่ายๆ ปาดใส่เด็ดใส่ เอาแกงบ่ต้องเผ็ดแกงจืดๆจางๆไว้แล้วเขาก็ ตำเจียวกับ มะเผ็ดใส่ก็ประมาณ สามสี่ แกน นัวแม่นะ อันนี้ก็ปลาแห้งที่ย่างไว้เธอแล้วนะ ที่ทายย่างไว้ทางนอกนะเก็บไว้ ตากแห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงยางไว้ ใส่สามตัวละสลายเป็นกลาง มันเป็นปลาน้อย ไปนี่เราก็ใส่ตู้ไว้มันกินกุ้มหึง ตอนนี้เลยมื้อนึงถ้าน้ำฟดแล้วก็ใส่ผักห่มไปใส่ปลาแดกใส่แป้งนัว
พี่น่ะ
ฟดแล้วเขาก็อันขึ้นว่ามันสุกเขาก็แป้งนัวสักนิดหนึ่ง คาดไว้คือแป้งนัว แล้วก็ ผักห่มนี่เป็นอันผักที่มันสุกไวที่สุดแล้วใส่คนๆไปหนึ่งกระป๋อง ใส่แป้งนัวแล้วก็ใส่ปลาแดกไปกัน ใส่น้ำปลาแดกไป แล้วก็ เอาผักห่มใส่ แกงบ่ได้เลยแกงนิดนึงแล้วก็จงไว้คั่วเดี๋ยวเอาไว้คั่วใส่อันไส้กรอกมื้ออื่นเอาไว้คั่วใส่ไส้อั่วมื้ออื่น
ก็จะเดิน
เก็บมาหลาย
แกงผักปังถึงนิดนึง สองคลิปเลยบอกเราคลิปเดียวนี่ก่อน
ใส่ตึงไป ลูกสาวมักผักอันนั้นไว้คั่วมื้ออื่น ไว้คั่วใส่ไส้กรอกมื้ออื่น น้ำมันจะเป็นอันผักหอมอ่อนนะน้ำมันจะเป็นสีชมพูไว้ดิเป็นสีอ่อนไว้ดิน้ำมันนะนี่นี่ นี่คือแกงผักหอมอ่อน จะเติมได้หนึ่งลุง ล่ามักผักอ่ะ จะเติม
น้ำคือน้อยแท้
แล้วเดี๋ยวมันก็ยอบน้ำมันก็ออก ไม่ไต่
มืด
นี่แหละ คนเดียวนึงมันก็สุกมันก็ยอบแล้วนี่น้ำมัน เป็นสีแนวนี้เด้ผักหอมอ่อนถ้าผักหอมแก่นี่บ่เป็น ผักหอมแก่กับน้ำกับสีข้าวธรรมดาแหละซิมกัน อืมจางนิดหนึ่งเดี๋ยวน้ำตาลสักกัน อืมพอสุกมันนี้ค่อยตำแจ่วอันนั้น
ปิด
ตำแจ่วมะเผ็ดพออันวันนี้แกงผักนี่คือเฮาเฮ็ดมันจืดแล้ววันนี้จะมาอัน ตำแจ่วห้องตำแจ่วหัวโป๊กมะเผ็ดนี่ข้างเอา ปกติมันก็ข้างทานแหละพอดีอันลูกให้มาค่ำ ก็เลยอันข้างแก๊สเอา เผ็ดก็ข้างให้มันบ่หายบ่ดีแหละเผ็ดมันจะแห้งหรอก ตำแจ่วกับ <laughs> ดัง <coughs> ว้า แซ่บนะนี่แหละ แต่บ้านนอก มีแต่เกลือแล้วก็ผักเทียมเนี่ย ท้องเจลอ่ะเจลหัวโปก เกลือผักเทียมแล้วก็เป็นหัวใส่ เอ้ยอันนี้มันเกลือ
อืม ซักผ้า
มันหัวนี่
นี่หอมนี่ก็ใส่ผักป้อมน้ำ
อืมนี่ผักหอมปลอมนี่
เอาปิดเครื่องซักผ้าด้วย
เออ นี่มัน ไทยบ้านนอกของห้องเจลหัวโปกหัวโลก เห็ดกระรันกระดอเด้
ปิดแก๊ส
เดี๋ยวเขาตำแล้วเขาก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็เอาน้ำแกงผักนั้นใส่หน่อยหนึงแล้วก็ซอยผักปอมใส่ ยากไปนิดหนึ่งข้างฟาวมันอันมันแห้งมันบ่ค่อย เอาถ้วยกัน บ่แรกนี่ เท่านี้นะป้าเธอกินเป็นห้าหกคนกับบ่หมดเนี่ย มันเผ็ด ตักน้ำแกงนี่ใส่
โดนใจฮะ
ตักน้ำแกงใส่คน
คนมีภาษาเลย
ฮอดวันที่เจ็ด
หนึ่งแรกก็ไล่
แล้วก็เอาอัน หอมปลอมนี่ใส่
วันที่เจ็ดก็กินลาซี่
เฮ้ย ไม่ดีเลย จัดการเลย
แล้ว
แล้วเรียบร้อย เนี่ย แจ่ว กินเพลินจนพอลืมถ่าย
ผู้เออเออเราขึ้นรถแล้วเอาไปลองที่ถนนครับ
ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจนพออีหมด
ผมไม่รู้จริงๆว่าเจ้านี่น่ะมันจะซิ่งได้เร็วแค่ไหน
<laughs> กินเกือบหมด นะน้ำแกงผักหอมอ่อน
คนนี้คือดอนช่างไฟ
จะจำแจ่วใส่
คนรักบ้าน ไม่ใช่ วันนี้เขาคือนักบินทดสอบ ผมเป็นนักบินผู้ช่วย
หิวเข้าลุกส่วนมาก็เลยเฮ็ดแล้วแล้วก็กินพึบพึบเลย
ผู้คนที่มารวมตัวกันหมดแล้วคนเต็มสนามบินเลย ผู้ชายคนนี้สร้างมอเตอร์ไซค์ที่ใช้เครื่องยนต์เจ็ตครับ ตอนนี้เราพ่วงเก้าอี้ทำงานเข้าไปด้วยนะครับ ผู้ชมรออยู่ข้างรันเวย์จะเริ่มนะครับพร้อมนะไปเลย
ปลาแห้งนี่เขาลอกสิกลางออก